สบายดีทุกคน สบายดีเด้อทุกคน บ่ได้พ้อกันโดนแล้วเด้อทุกคนจ้า <laughs> เป็นจั่งใดเนาะ สบายดีกันบ่ โดนแล้วเนาะ บ่ได้พ้อกันทุกคนจ๋า บ่มีเวลาเฮ็ดคลิปเลย บ่มีเวลาหยังเบิดเลยทุกคนจ๋า บ่แม่นหยังดอก เฮ็ดเวียก เฮ็ดเวียกแล้วก็บ่ได้มีเวลาทุกคนจ๋า มาฮอดบ้านก็ค่ำละ ค่ำแล้วทีนี้ก็เฮ็ดข้าวเฮ็ดน้ำให้ลูกให้ผัวกินแล้วแหละ ก็ตามนั่นแหละ บ่มีเวลา เบิ่งหน้าตา <laughs> แบบสดๆ เนอะ ข้าวปุ้นน้ำยาตีนไก่กะข้าวปุ้นเหลือเมื่อวานนี่ทุกคนจ๋า เฮ็ดกินเมื่อวานนี่แหละ มันยังๆ ด้วยทุกคน กะยังบ่หลายดอก พอได้กินผู้เดียว เราเฮ็ดน้ำยา เฮ็ดกันตีนไก่ทุกคน มันบ่ตีนไก่ ตีนไก่กับปลายอันนั้น ปีกไก่นี่แหมทุกคนจ้า แซ่บแซ่บ มาเด้อ มาเด้อ เป็นจั่งใดกันแน่เนาะทุกคนจ้า สบายดีกันบ่ บ่ได้พ้อกันโดนบ่ทุกคน กำลังฮ้อนๆ เลย เอาอีหลีก็บ่ได้มีเวลาทุกคนเอ้ย บ่มีเวลาเฮ็ดฮอดอันนั้น คลิปช็อตก็ยังบ่มี บ่แม่นหยังดอก เมื่อย เมื่อยทุกคน ไปเวียกมาละก็เมื่อย บ่ได้มีเวลาเฮ็ดหยังเบิดทุกคน ทุกคนจ๋า น้ำยาตีนไก่ เห็นบ่ล่ะ <laughs> เส้นขนม เส้นข้าวปุ้นกะ เส้นข้าวปุ้นแห้ง ข้าวปุ้นสำเร็จรูปนั่นแหละ มาต้มเอา ต้มเอาทุกคน เห็นบ่ ผักกะมีโหระพาทุกคนจ้า มีใบโหระพา มี โอ้ย มีสลัด สลัดกรอบนะทุกคน กะมีหมากถั่ว มีหอมใหญ่ กะมีกะหล่ำ แล้วกะมีผักหอมเสริม หรือว่าผักม่องนะเนาะ ผักมิ้น ใบมิ้นทุกคนจ้า ใส่กะหล่ำ มาเด้อ มาเด้อ เป็นจั่งใดกันแน่เนาะ สบายดีกันบ่ทุกคน สบายดี สบายดีเด้อ บ่ได้มีเวลาไปเยี่ยมไปยามไผเลยดอก ต้องขอโทษนำเด้อทุกคนจ้า บ่ได้มีเวลา มา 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 ใครอยากละมาเด้อพี่น้องจ้า มา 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 หิวข้าวแล้วทุกคน ตอนนี้ก็ประมาณ 8 โมง 8 โมง แต่กู 8 โมง 8 โมง 8 โมงแลงแล้วพี่น้อง มา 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 ข้าวปุ้นนี่กินยามใดก็แซ่บนะทุกคน เฮ็ดเวียกหลายบ่มีเวลา มาแบบหน้าสดๆ พริก อยากกินอันนั้น ข้าวปุ้นซาวน้ำปลาแดกนะ แต่ปลาแดกอยู่พี้มันบ่คือปลาแดกบ้านเฮาเนาะ ปลาแดกอยู่พี้มันบ่คือปลาแดกคืออยู่บ้านเฮาอะ ใบเม่น เวลามันบ่คือกันเนาะทุกคนจ้ะ เวลาอยู่พี้กับบ้านเฮามันต่างกัน บัดนี้ค่ำละก็อยู่พุ้นก็ดึก ดึกแล้วบ่ได้มีเวลาไปหาไผเลย อันนี้ก็โดนๆ ได้เฮ็ดเทื่อหนึ่ง โดนๆ ได้เฮ็ดคลิปเทื่อหนึ่ง มันบ่ได้ไปไส บ่ได้ไปไส แล้วก็บ่ฮู้ว่าจะเฮ็ดคลิปหยังให้ บ่ฮู้จะเฮ็ดคลิปหยังลงว่าซั่นซะ ก็เลยมีเวลาก็ มีเวลาอีหลีคนสิได้เฮ็ด หอมแดงหวาน แซ่บ หวาน คือว่า พี่ก็อากาศเริ่มขึ้นแน่ละ อากาศเริ่มร้อนขึ้นมาแน่ละ มีแดดมีหยังละ แต่ว่าตอนเช้ายังหนาวทุกคน ตอนเช้าก็ 3-4 องศาประมาณเนี้ย สวยมากก็10 ปลายหน่อยนึง ประมาณ มื้อนี้13 องศา ตอนสวย ตอนเช้าประมาณ 3 หา 5 ประมาณนี้แหละ ก็สิฮ้อนยามฮ้อนเด้อ อีกเดือนสองเดือนก็ฮ้อนแล้ว เดือน 5ไปนี่ก็ฮ้อนแล้ว เดือน 4 เดือน 5 ท้ายเดือน 4 อยู่ต่างประเทศอากาศมันขึ้นไว ขึ้นไวแล้วก็ลงไว คือฮอดยามฮ้อนปุ๊บ เดือน 4 จังซี่ทุกคน ท้ายเดือน 4 ต้นเดือน 5 อากาศก็เริ่มขึ้นฮอด 20 ปลาย ภายใน 1 หรือ 2 อาทิตย์นี่ก็ขึ้นฮอด 20 ปลายพุ้นแหละ 30 ประมาณ 2 เดือน แต่ประมาณเดือน 7 หาเดือน 8 2 เดือน ประมาณนี้แหละ 2 เดือน แล้วก็ <coughs> 2 เดือนไปแล้วฮอดกลางเดือน 9 มา กลางเดือน 9 มาแล้วก็ลง ลง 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 แป๊บเดียว ฮ้อนบ่ได้โดนอะ สักคน คนอยู่ต่างประเทศเขาเจ้า เขาเอิ้นหยัง เขาเอิ้น profiter profiter le soleil profiter แบบฉวยโอกาสว่านะ ฉวยโอกาสตักตวงเอายามฮ้อนภายใน 2-3 เดือนนี้ให้ได้หลายที่สุด คือฝรั่งเนาะ คันมันแดดเนาะ ขึ้น 20 องศาขึ้น แก้เสื้ออาบแดดแล้วแหละ แก้เสื้อใส่แดดเลย มีสิ้น ดาดสิ้นไว้ ไม่ใช่เขาจะว่าอยู่เมืองนอกหาแดดยาก เมืองนอกหาแดดยาก เพื่อสิได้พ้อแดดปีหนึ่ง แบบอากาศร้อนๆ จริงๆ ปีละเทื่อ ปีหนึ่ง 2 เดือนหา 3 เดือนประมาณนั้นแหละ ที่เฮามีแดดหลาย อากาศนั่นก็สิเย็นหลายก็ เดียวก็เย็น คือบ้านเฮาเนาะฮ้อนก็ฮ้อนผลึก ฮ้อนก็ฮ้อนโพด ฮ้อนก็ฮ้อนแบบจนไหม้ แซ่บ ใส่ขี้มูกพร้อม กินยากแต่แซ่บเนาะทุกคน ตีนไก่ ได้เห็นกระดูกมัน ได้แหะกระดูกมัน โอ้ย เริ่มเผ็ด เริ่มเผ็ด กัดหมากเผ็ดไปหน่วยหนึ่ง โอเคจ้ะทุกคนจ๋า คลิปนี้กะสิขอตัวลาได้ทุกคนจ๋า เดี๋ยวมาแห่นตีนไก่ต่อ โอเค ฝากทุกคนกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ด้วยนะจ้า แล้วพบกันใหม่คลิปหน้าทุกคนจ้าโอกาสดีๆจะเฮ็ดคลิป <laughs> แต่ว่ายังบ่มีเวลาทุกคนจ้าถ้ามีเวลาก็จะเฮ็ดคลิปลงให้เบิ่งนะทุกคนจ้า โอเค แล้วพบกันใหม่คลิปหน้าเด้อทุกคนจ้าขอบใจหลายๆที่เข้ามาเบิ่งมาชมนะทุกคนจ้า โอเค แล้วพบกันใหม่คลิปหน้าบ๊ายบายสบายดี